นะครับเจ้า เจ้าอ่าหลิ่วเฟืองนะครับ เห็นผ้าสีขาวๆนะครับ ตัวนี้ก็กุกเดียวนะครับตัวที่อยู่ไม่มีผ้า เจ้า นะครับ อืมนะครับ เจ้าหลิ่วเฟืองนะครับ เสียงกลางไปหาใหญ่ ชมได้เลยครับ รับประกันความ เขานะครับสองปีเกือบสามปีแล้วครับ ตัวนี้ ชมได้ เจ้าหลิ่วเฟืองนะครับนกต่อนะครับ พร้อมขึ้นพระเนียดได้เลย ไปถึงบ้าน ก็พักสักหน่อยอาทิตย์หนึ่งคุณหน้าคุณตาเจ้าของก็ จัดได้เลยครับ แค่นี้ก่อนครับ